ราศีตุลดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีตุลในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีตุลเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ วันที่ สี่ กรกฎาคมนะคะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนสุภะได้ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนะคะ ในภพกัมมะ ก็จะส่งผลดีนะคะในเรื่องของหน้าที่การงาน จะเป็นจังหวะที่คุณจะมีชื่อเสียงมีเครดิตที่ดีจะได้รับการยอมรับนับถือ หรืออาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับธุรกิจของคุณเข้ามา วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ดาวพระเกตุนะคะ ก็ได้ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎในภพการงานของคุณอีกเช่นกัน ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปคุณอาจจะมีงานที่ต้องเร่งต้องด่วนมากนะคะ หรือว่ามีงานกระทันหันเข้ามา หรือบางทีจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องทำงานแทนคนอื่นก็ได้ วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนลาภะจะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนะคะ ในภพการงานอีกเช่นกัน และดาวอาทิตย์นะคะ จะมีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นมหาจักร ก็แปลว่าการงานของคุณนะคะ จะส่งผลให้เกิดความสำเร็จอย่างแน่นอน และในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ในภพลาภะ ได้ตำแหน่งทางดวงดาวเป็นราชาโชค ก็ถือว่าชาวราศีตุลคุณจะมีโชคนะคะ ในเรื่องของการติดต่อเจรจาสื่อสาร จะมีโชคดีจากคำพูด หรือเรียกได้ว่าปากจะพารวยก็ว่าได้ คนค้าขายก็จะประสบแต่ความสำเร็จ ดังนั้นนะคะ โชคชะตาของคุณในเดือนกรกฎาคมนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะคะ แต่ยังไงก็ตามตอนนี้ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนพันธุนะคะ กำลังโคจรถอยหลังอยู่ในภพปุตตะ ดังนั้นนะคะ ใครที่กำลังรอบ้านใหม่รถใหม่ช่วงนี้อาจจะมีความล่าช้าเข้ามาบ้าง มาดูในด้านการงานกันนะคะ ช่วงต้นเดือนนะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม คุณจะมีทั้งดาวพุธดาวพระเกตุนะคะ โคจรอยู่ในเรือนการงาน และในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ก็จะมีทั้งดาวอาทิตย์เข้ามาโคจรร่วมด้วย ช่วงต้นเดือนกลางเดือนนะคะ การงานค่อนข้างดี แต่พอหลังวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมไปนะคะ ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้ามาเป็นมหาจักร ก็แปลได้ว่า คุณกว่าจะได้อะไรมานะคะ มันก็ต้องมีการต่อสู้ฝ่าฟันก่อน แต่ยังไงคุณยิ่งขยันคุณก็ยิ่งรวยนะคะ เหนื่อยแล้วจะได้รับความสำเร็จกลับมา คนค้าขายคนทำธุรกิจเดือนนี้จะค้าขายดีมีกำไร ดาวพุธนะคะ เป็นดาวแห่งคำพูดการเจรจา มาโคจรอยู่ในราศีธาตุน้ำ เรียกได้ว่าคำพูดจะพาให้คุณรวยได้นะคะ มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ดาวการเงินก็ได้ย้ายออกจากตำแหน่งที่อ่อนกำลังแล้วนะคะ และดาวการเงินจะย้ายเข้าไปอยู่ในภพลาภะร่วมกับดาวศุกร์ด้วย ก็ทำให้การเงินนะคะ กลับมามีสภาพคล่องมากขึ้น บางคนนะคะอาจจะได้รับการสนับสนุนในเรื่องการเงินจากคนรักก็ได้ และดาวอังคารในราศีสิงห์นะคะ ก็จะส่งผลในเรื่องของการหารายได้ ช่วงนี้คุณหยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง คุณจะค้นพบช่องทางใหม่ๆนะคะ ที่จะมีรายได้เพิ่มเข้ามาด้วย และในช่วงต้นเดือนกลางเดือนนะคะ คุณก็ยังมีดาวพระเกตคอยกระตุ้นโชคลาภของคุณอยู่นะคะ ก็ถือว่าจะมีโชคดีอย่างแน่นอน จะมีโชคลาภเข้ามาแบบไม่คาดฝันด้วยนะคะ มาดูในด้านความรักกันนะคะ ของชาวลัคนาราศีตุล ดาวอังคารกับดาวศุกร์นะคะ ที่ไปโคจรร่วมกันอยู่ในภพลาภะ ดวงความรักก็ดูจะสดใสนะคะ คนโสดก็ถือว่าจะเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็น แต่ยังไงก็ตามนะคะ คุณยังมีดาวเสาร์นะคะ ที่กำลังโคจรถอยหลังแล้วก็เล็งกับดาวอังคารอยู่ ดังนั้นก็ต้องระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้น อาจจะเป็นคนในครอบครัวผู้ใหญ่นะคะ จะเข้ามาวุ่นวายนะคะ จนทำให้ชีวิตคู่ของคุณไม่มีความสุขก็ได้ จบกันไปแล้วนะคะ กับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุล ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ